สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำสูตรมัตตบะใบเตย เอ้ย มัตตบะครีมค่ะ นี่ค่ะเนื้อก็จะเป็นอย่างนี้จิ้มฟินมากๆเลยนะคะ ทำขายได้ใครอยากเอาไปทำขายก็ทำขายได้นะคะ นี่ค่ะ ก็เนื้อก็แบบจะเนียนมากค่ะ แผลก็บาง ดูสิ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าไหม มาเริ่มกันเลย ขอเก็บก่อน โอเคค่ะ ก็เก็บเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปทำกันเลย โอเค เดี๋ยวขอเตรียม ก็จะมี นี่ถ้วย แล้วก็อยู่ไหนเอ่ย ช้อนเนาะ ช้อน ไปเริ่มทำกันเลย อย่าพึ่งลืมใส่กาว ใส่กาว1ช้อนโต๊ะหรือ2ช้อนโต๊ะก็ได้นะ แล้วแต่เลยจะเอาเยอะเอามาก ก็ต้องใช้เป็นกาวลาเท็กซ์นะคะ นี่ค่ะ แต่กาว TOA ไม่รู้นะคะว่าได้หรือเปล่ากาวใสด้วย โอเคค่ะ แล้วก็ใส่1ช้อนโต๊ะครึ่งเนาะ ไปทำกันเลย โอเคค่ะ แล้วก็มาเริ่มทำกันเลย ทำในห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวกลัวมันจะเปื้อน ก่อนแรกค่ะ ใส่คิเรอิลงไป3ปั๊มนะคะ 1 2 3 ค่ะ จากนั้นก็คนให้มันเข้ากันค่ะ อุ้ย เดี๋ยวขอคนก่อน โอเคค่ะ พอคนให้มันเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ยาสีฟันเนาะ ใส่มากหรือน้อยก็แล้วแต่นะคะ จากนั้นก็ใส่เป็นครีมทาผิวโลชั่นค่ะ เดี๋ยวไปใส่ก่อนนะ โอเคค่ะ ก็แนะนำให้ใช้ของวาซิลีนนะคะ ที่มันเป็นขวดสีส้มๆอ่ะ โอเค ต่อไปเราก็จะใส่ น้ำที่ผสมกับสบู่อะค่ะ ที่มันเป็นน้ำๆเหลวๆเลยอะ นี่จะให้ดูนะคะ เป็นของเราเอง นี่เราผสมเอาไว้นานแล้วเนาะ ก็ใส่ไปเลย2ปื้ดค่ะ ก็คน คนนะคะ คน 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 คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอมันเป็นเนื้อเดียวกันหนีแล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เนื้อเดียวกันอย่างนี้ นี่อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะใส่ไปอีก2ปื้ดค่ะ 1 2 โอเคค่ะ แล้วจากนั้นเราก็คน ค่ะก็จะเนื้อก็ประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราก็ใส่ น้ำยาคอนแทคเลนส์ค่ะไป2ปืด1 2โอเคค่ะแล้วจากนั้นก็ คนค่ะมันไม่เป็นใช่ไหมคะให้ใส่บอแรกค่ะ เดี๋ยวขอไปเอาบอแรกก่อน โอเคค่ะเราก็จะใส่น้ำยาบอแรกลงไปเลยนะคะ ใส่ไปจนกว่าจะเป็นนะคะแต่ขอใส่หมดเลยนะคะเพราะว่าน้ำยาเราไม่ค่อยเข้มข้น นี่ค่ะมันก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ เป็นน้ำๆอย่างนี้เลย ขอไปทำน้ำยาก่อนนะ อันนี้ค่ะใส่น้ำยาไปแล้วนะมันก็จะเหลวๆเปลวเหลวมากเลยนะคะสงสัยใส่น้ำเยอะเกินเดี๋ยวไปทำน้ำยาบอแรกนะคะถ้าใครเป็นเหมือนเรา ใส่เน้นนะคะอย่าใส่น้ำเยอะให้ใส่บอแรกค่ะ ถ้าใส่บอแรกเยอะก็น้ำประมาณครึ่งหนึ่งนะเดี๋ยวไปใส่ก่อนโอเคค่ะนี่ก็บอแรกของเรานะคะเดี๋ยวใส่เลย ขอผสมน้ำยาโอเคค่ะเราก็ใส่ไปช้อนหนึ่งนะ ก็จะเป็นก้อนๆอย่างนี้เลย นี่ ดูค่ะถ้าใครอยากทำขายนะก็ ไม่ต้องใช้แบบตามตรงนี้เลยเพราะมันมีบอแรกใช่ไหม ก็ไม่ตามตรงนี้นะคะก็ไม่ต้องตามตรงนี้ก็ได้ไปอาจจะเราทำน้ำยาไว้ทำใส่อย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใส่บอแรกก็ได้อย่างเงี้ยไปใส่น้ำยาตัวเองดูว่าเนื้อมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเนื้อไม่ดีก็ทำเล่นๆก็ได้เนาะ ไม่ต้องคิดมากสูตรนี้ จำได้เปล่าเนี่ยชื่อสูตรอะไรเพื่อนๆจำได้เปล่า โอเคค่ะ ก็จะใส่อีกช้อนนะคะ เพราะว่ามันก็ช่วงแรกๆเล่นช่วงแรกเล่นนะคะมันก็จะติดมือนะคะ ก็เลยแนะนำให้ใส่นี่เลย นี่ เนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย เพื่อนๆอยากใส่สีก็ได้นะคะตอนที่ใส่กาวแล้วก็ใส่สีแต่ว่าพันไม่ใส่สีเนาะ เพราะว่าพันจะเอามารวมกับไอ้ก้อนนั้น มันจะได้เต็มกระปุกเลย พันจะได้แบบเล่นสบายหยิบออกมาเล่นเลยเนาะ นี่ค่ะเนื้อมันก็จะคล้ายๆกันเลยเนาะ มันก็เป็นอย่างนี้ค่ะก็ต้องคนให้เนื้อมันดีนะคะ ให้เนื้อมันเข้ากันนะประมาณนั้นนะ นี่ค่ะ เห็นไหมจนมันเริ่มไม่ติดถ้วยอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันก็ถ้าสมมติว่าเรานิ้วจิ้มไปแล้วมันก็ถ้าเรายังไม่พอใจนะคะ มันแบบติดมือหรือติดมือเกินไปอย่างเงี้ยก็ใส่น้ำยาเพิ่มได้นะคะ พันก็ขอน้ำยาเพิ่มประมาณนิดนึง ก็คน สูตรนี้บอกเลยนะคะก็เนื้อแน่นอยู่นะก็เนื้อดี นี่ค่ะ ขอคนก่อนนะ โอเคค่ะ แล้วก็ คนจนได้ที่แล้วเนาะ นี่ค่ะ มันก็จะเนื้อประมาณนี้เลย นี่เห็นไหม สีแบบ โอเคมากค่ะ เนื้อก็จะไม่ติดมือนะคะ เล่นเนื้อบอกเลยค่ะ นุ่มมาก นี่ค่ะ แต่ถ้าคนไหนที่ใส่บอแรกเยอะเกินนะคะ ก็จะขาดขาดค่ะ เราก็ต้องนวดก่อนนะ เราก็น่าจะ อันนี้ก็น่าจะแข็งไปหน่อยนิดนึงนะคะ ไม่เหมือนอยู่ในกระปุกนี้เลย กระปุกนี้นิ่มมาก นี่ค่ะ แต่จิ้มฟินมากค่ะ นี่ จิ้มฟินนะคะ เนื้อแบบมัตตบะครีมมาก นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็ยังแข็งๆไปหน่อยเนาะ เราก็จะเอามาเทียบกับอันนี้กันเลย มันว่านี้นิ่มกว่า โอ้ นี่ค่ะ ขอออกก่อน อ่ะ โอเค เนื้อก็นิ่มเหมือนกันค่ะ เนื้อเข้ากันน่าจะได้ดี เข้ากันได้ดีนะเนี่ย ดูสิ แต่อันนี้น่าจะขาวกว่าอันนี้นิดหน่อยนะคะ วันนี้เริ่มดำๆนะ ผสมกันเลย โอ้ยเนื้อนิ่มมากค่ะ ก็ยักษ์ไหมอ่ะ มันจะยักษ์ไหม ยักษ์ไหมเอ่ย ใหญ่ไหมอ่ะ ไม่รู้จะใส่กระปุกพอหรือเปล่า ดูสิ ใหญ่ไหม ก็จิ้มฟินนะคะ ดูสิ จิ้มฟินมากค่ะ เมื่อกี้แบตเตือนค่ะ ดูสิ วันนี้พันก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย